ปกป้องลูกจากผื่นแพ้เหงื่อเพราะผื่นนี้เกิดขึ้นได้กับลูกทุกช่วงวัยค่ะแม่จะพบว่าลูกมีผื่นขึ้นเมื่ออากาศร้อนหรือทำกิจกรรมแล้วมีเหงื่อออกมีการอับชื้นเหงื่ออยู่ตลอดเวลาเกิดเป็นผื่นอับชื้นได้เราสามารถที่จะปกป้องลูกจากผื่นอับชื้นนี้ได้เวลาลูกชายไปวิ่งเล่นเหงื่อออกปุ๊บแม่โบจะให้ใช้ผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือของ
แต่
Tinynose เช็ดปั๊บนะคะเพื่อไม่ให้เหงื่อนะคะแช่อยู่ที่ผิวหนังลูกนานไม่งั้นเดี๋ยวผื่นอับชื้นจะตามมาได้และลูกชายก็คือชอบมากสูตรนี้สีม่วงกลิ่นองุ่นหอมสดชื่นใช้ได้ที่ลูกอายุตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปคือแผ่นใหญ่เช็ดสะใจมากแม่ตัวแผ่นเองนะคะมีความชุ่มชื่นชุ่มใจนะคะเช็ดสิ่งสกปรกออกง่ายขั้นสุดแม่โบปลื้มมากนะคะลูกชายก็คือชอบสุดค่ะคุณแม่คะบอกเลยผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือของ
แล้ว
Tinynose มีติดบ้านไว้ได้ใช้แน่นอนค่ะคุณแม่คะและใช้ยันลูกโตแบบแม่โบแบบนี้ได้เลยค่ะแม่ลูกเราก็อวบนะคะชอบไปวิ่งเล่นเหงื่อออกเยอะนะคะยุงก็ชอบมากัดลูกเราแม่ก็ว้าวุ่นและทีนี้ไม่ได้เราจะต้องปกป้องลูกนะคะจาก mosquito หรือว่ายุงลายนั่นเองโดยการใช้นี้เลยค่ะคุณแม่คะสเปรย์กันยุงสำหรับเด็ก Umbili ชิวๆโบบันไซลูกที่อายุน้อยกว่าหกเดือนฉีดพ่นตรงบริเวณเสื้อผ้าลูกถ้าลูกอายุเกินกว่าหกเดือนก็ไปแล้วสามารถฉีดพ่นที่ผิวหนังแบบนี้ได้เลยค่ะเพราะวิธีป้องกันไข้เลือดออกในเด็กก็คือดูแลอย่าให้ยุงกัดลูกค่ะคุณแม่คะ